โอ้ย สวย ได้แล้วนี่ ปึ๊ส อย่านะ มากันเต็มเลย มากันเต็มเลย มีแน่มีประเด็นแน่
สีแดงตายครับทุกคนอยู่ไหนบ้างครับ
อ่าไปแล้วหนึ่งเอ้ยแต่แต่เมื่อกี้มันไม่ได้ report ศพนี่ใช่ไหม
อ่าตอนคือนี่ผ่านนี่เจอปอนตรงห้องแอดมินแล้วก็เจอที่ที่ ห้องแอดมินกัน
เยียบอยมันใครวะ
ตอนแรกอ่ะเห็นห้องโอไอห้องฝั่งฝั่งซ้ายมีสองคนแล้วก็หายไปคนนึง
กูไม่รู้เลย
สีแดงใครเจอสีแดงบ้างครับ
ไม่เจอเลย
ไม่เจอกูตามตูดไอ้นายอย่างเดียวกูมองแต่ตูดไอ้นาย
นี่ไปซ่อมอะไรวะไปแปะมือด้านซ้ายอะ
ไม่เจอครับ
กำลังจะไปแถวๆห้องไฟ
กูไปกรอกน้ำแล้วก็เติมออกซิเจนทิ้งขยะอยู่ล่างขวา
เอองั้นงั้นเรา skip โหวตก่อนนะแต่ที่เรารู้คือ
skip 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 skip
ไอ้ไอซ์เป็นแน่เลยไม่ชอบหน้ามัน
ถ้ากูอย่างนี้นะถ้ากูเป็นนะกูถ้ากูไม่เป็นนะโหวตไอ้เปรมต่อเลย
เดี๋ยวกูปิดไมค์แป๊บมันปิดยากมากเลยไมค์กูไม่รู้ทำ
กูตายฟรีเหรอเนี่ย
กอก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  อุ้ย สีโอ้โหอยู่กันสามสีเลย อย่าเชื่อกูนะอ่าสวย อย่านะตุ้ม
มีคนตายสองศพครับ
สองศพ
ใช่ฮะน่าน่าจะ double kill เลย ผมเลย ยังอยากหาศพก่อนยังไม่ได้ศพ
ชีพจรหาย
ไม่เจอใครเลยคนที่ตายกูไม่เจอใครเลย
ผมเอ่อผมอยู่ผมกรอกน้ำอยู่เจอเปรมอะสีขาว หลังจากนั้นน่ะก็เดินเดินมาห้องแอดมินแล้วก็เจอนาย อยู่ในไอ้ที่เป่าตัวแล้วก็เจอปอน
ปัดตัวมาคือตรงไหนวะ
สีม่วงเนี่ยน่าจะเคลียร์
ใช่กูทำ quest ปอนกูกูกูแบบปั่นน้ำอยู่นะ
ตุ้มเนี่ย นอกนั้นไม่รู้เลยว่ะไม่เจอเลย
กูเดินเข้าเนี่ยประตูอะไรวะประตูตรงแก๊สอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วเยียบอยล่ะ
ใหญ่มาก
เยียเยียบอยอยู่ไหนทำอะไรอยู่
ใช่มีใครอยู่ไหนบ้าง
เออ คนเงียบหมดเลยกูกูสืบไม่ได้นะ <laughs> เงียบกันมากูสืบไม่ได้นะ
มีใครอยู่ไหนบ้าง
เอออยู่ล่างสุดห้องแอดมินครับผมอยู่กับสีเขียวอ่อนตลอดเวลาเลยครับ
อ๋อใช่เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ผม เดินอยู่ด้วยครับ
อ๋อดังมาก
ไอ้นายกับ จี ที เยียบอยแปลก
คิดกัน
ๆไม่เจอใครวะโอ้เล่นยากว่ะ อย่านะอย่าเพิ่งนะ ไว้ใจมึงแล้วกัน อุ้ย อ้าวใบปอกับ จี ที โอ้อยู่นี่หมดเลยโอ้ นายมาแก้เหรออุ้ยไอ้นายนายปลอดภัย ไอ้นายมาแก้ก่อนเลยไอ้นายปลอดภัยแน่นอน จี ที กับ ไอ โอเค รู้แล้ว จี ที กับเป็ก เป็ก ตาม จี ที กูตายดิ นายไม่ไว้ใจได้ นายไว้ใจได้แน่นอน จี ที กับเป็กนี่แปลกๆ จี ที กับเป็ก นี่เหรอนี่ก็ไม่น่าจะไว้ใจได้อยู่ ถ้าเกิดการคาดคะเนเอ๊ะทำไมมัน แปลก เอาดิเอาดิ ถ้าเกิดใช่ฆ่าไปแล้วน่าจะเป็นตัวนี้เป็นตัวใดตัวหนึ่ง ไปพอไปปอไม่เป็นละ จี ที กับเป็กเป็น เจอศพอยู่ตรงกลาง
เกือบไปแล้ว
ถามถามว่าใครสงสัยถามว่าไม่สงสัยใครดีกว่าบอกว่าไม่สงสัยใบปอแล้วก็ไอ้นายแล้วก็ตัวผมเองสิ่งที่สงสัยก็คือ จี ที แล้วก็คนชื่อเป็กเลยเนี่ยสีเขียว แค่สองคนนี้
สีเขียวอยู่กับผมตลอดเวลาครับผมไม่มีทางใช่แน่นอน
รับประกันว่า
รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคถ้างั้น จี ที ล่ะมีใครยืนยันไหมว่า จี ที อยู่ไหน
เดินด้วยกันล่ะ
ไม่นะ
ใช่เหรอ
มีช่วงที่แยกกันไหม
อืม
ไม่มี
ไม่มีแยกกันเลยเหรอตัวติดกันเลยเหรอ
เพราะว่าไอตอนไอตอนไอตอนที่มันมีสองศพอะคือเราอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยครับผมไอราวแรกอะใช่
คือคนชื่อเป๊กกับใบปออยู่ด้วยกันตลอดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคงั้นขออนุญาตโหวต จี ที แล้วกัน
เออชื่ออ่านว่าพีคนะ
เห็นด้วยไหม
โอเคได้ครับ
พีคพีค
เห็นด้วยไหม
ด้วยด้วย
<laughs> เงียบเลย จี ที กู จีที
<chuckles>
กูไม่โหวตเลย
โดดลงลาวาแป๊บ
<laughs>
ชอบว่ะ
เรียบร้อย
<laughs>
ไม่เป็นวะ ไม่ฆ่าเลยเหรอถ้าเกิดมัน หรือว่ามันนี่นี่วะ หรือว่ามันคูลดาววะ โอ้โหยากว่ะ เฮียโจเล่นยากมากเลย ยากมากเลยว่ะ เชี่ยโจมันเอาเรื่องอย่างไว้สัตว์ ขอดิ โจรไม่กล้า
กูขอพูดหน่อย quest ใครคนเดียวอ่ะไอ้เหี้ยเมื่อไหร่มันจะจบเนี่ย
ไม่รู้ว่ะกูไม่มีแล้วโจรโจรไม่กล้าเหลือโจรคนเดียว
จบแล้ว
แสดงว่าเหลือโจรคนเดียวแน่ถ้าเกิดโจรไม่กล้าเพราะว่า
<chuckles>
double kill ได้ไม่รู้ว่าเฮียโจรเล่นยากว่ะ โจรต้องเล่นเก่งว่ะ
<chuckles>
ไปปอกับไอ้เป๊กอาจจะเป็นโจรคู่ก็แหละแล้วต้มกูส่วนไอ้นายมึงก็แบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 ไม่ถ้าถ้าเหลือ
ตัวมันมีสองตัว
สองตอนนี้มันจบได้แล้วครับคือมันจบไปนานแล้วใช่ใช่
เออใช่ไงแต่ประเด็นคือมันต้องมีโจรแค่ตัวเดียวกูไม่รู้ไงว่าโจรมันแบบมัน
มันเล่นต่อไม่ได้ ใช่
ปั่นกูหรือเปล่าอะไรเงี้ย
<chuckles> คุณเองหรือเปล่า <laughs>
โหวตกูเลยก็ได้กูปวดหัวแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
เดี๋ยวมึงถ้าเกิดสมมติสิมมติสมมติโหวตกูออกอะโหวตกูออกแล้ว
<laughs> อย่าพึ่งด <chuckles>
มันจะจบเลยไหม
จบจบเลย
โหวตกูออกแล้วฆาตกรฆ่าคนหนึ่งอ่ะหรือว่าโหวตกูออกแล้วจบเลย
มั้ง
โหวตออกแล้วฆาตกรก็ฆ่าอีกศพหนึ่งก็จบเลย
ต้องรอให้ฆาตกรฆ่าอีกคนหนึ่งก็จบเลย
ใช่
ฆาตกรเท่าคนจบเลย
ใช่
อืม
ใช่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 
ฆาตกรก็คือฆาตกรหนึ่งหนึ่ง
ใช่
ใช่ใช่
เอ๊ใบปอมึง
ไอพีหรือมึงแว็บไปไหนมาปะเนี่ย
ใบปอมึง
ไอพี
เออ
ตอนนั้นอ่ะกูเอามือไปแปะแปะเสาแปะเสาแล้วแล้วกูเห็นไอ้สอง
ไม่ไม่
คือไอ้นายอ่ะไว้ใจได้เลยเพราะว่าไอ้นายอยู่กับกูอ่ะแบบเดี่ยวๆกันบ่อยมากแล้วก็ไม่ฆ่ากูสักทีหนึ่ง
ตัว เหลืองและเขียวอ่ะจะมาแปะ
แต่เป๊กนี่คือกูไม่รู้เลยใบปอมึงต้องตัดสินแล้วอ่ะกูให้มึงตัดสินเลยอ่ะสิบวิเร็ว
เฮ้ย โอ้โห ไอพีมึงหักเหลี่ยมกูปะเนี่ยไอพี
โวยนาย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 
อะไรวะนะ
โอ้โหเป๊กโวยอย่างเร็วเลยกูรู้เลยเฮ้ยผิดเพราะว่าไอ้สัส
ให้กูโหวตใครโหวตกูอะ
นั่นดิ
เฮ้ย
พีมึงหักเหลี่ยมกูปะเนี่ย
เย
เย้
้
วู้
เอาไอ้เป๊กวัน
แรง
อะไร
ดี
นะเว้ย
วะเนี่ยอุตส่าห์ปั่นป่วนให้โอ้อะไร
เหี้ย
ไม่เป็นไร
นะ
ไอ้เหี้ย
กูสืบอยู่คนเดียวเลยสัส
กูไม่เอาคนไปทำศัตรู
ขอขอ
ตอน
เป็น
ขอระบายนิดนึงได้ปะ
เออ ตอนแรกอะกูสงสัยกูสงสัยไอ้นายเว้ยแต่แบบไอ้เหี้ยแต่มันก็มันก็ทำนู่นทำนี่อะแต่สักพักแบบไอ้เหี้ยแปลกๆเพราะถ้า
มึงไม่สงสัยไอ้นายได้ไงก็กูจี้ตูดมันตลอดแต่กูตาย
กูไม่เห็นมึงไอ้กูไม่เห็นมึงเลยเว้ยกูไม่เห็นมึงทั้งเกมเลย
กู กดเรียกว่ากูจ่อตูดไอ้นายไม่มีใครสนใจเลย
แทบจะดมกันแล้วอ่ะจริง
กูโคตรงงเลยไอ้สัส
มึงพูดเหรอกูไม่มึงไม่ได้พูดนะกูไม่ได้ยินเลย
แต่
โอ้โหกูหอยหวน
เปลี่ยนทำไมมึงคิดว่ากูวะ
หมดเวลาโหวต
ผีมึงไม่ได้ยินก่อนเออไอ้เชี่ยเปรมเขาใช้ตรรกะอะไรวะกูเชื่อใจนายสุดบทไอ้นาย
ไม่ไงคือไอ้คนชื่อเป๊กอะเขามีพยานไงไอ้เหี้ยแต่นายมันไม่มีพยานมีแค่ความเชื่อใจกูเลย
โอ้โห โหเฮ้ยเอ้ย ใครเป็น impostor รอบต่อไปนะครับถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นเก็บเปรมนะครับ
<laughs>